มาเบิ่งวิวเด้อจ้า ช่วงเข้าหน้าหนาว สิเข้าหิมะ บ่สวยบ่งามบ่สดชื่นเลยเนาะจ้ะ ที่นั่งอยู่นี่ก็หนาวหนาวเด้อจ้ะ มาเบิ่งผักเด้อจ้ะ ว่ามีหยังรอดแหน่ กะมีผักแพวเนาะ มันรอดเนาะ แล้วก็มีเซลเลอรี่ นอกนั้นก็แข็งแฮงที่สุดก็คือสิเป็นพวกผักแพวเลยจ้ะ พริกเรียบร้อยจ้ะ นี่ก็เป็นผักแพว ผักแพวนี่แข็งแรงอีหลีเด้ เก็บใบเซลเลอรี่ก่อนจักหน่อย สิไปเฮ็ดแกงจืด แค่นี้ก็พอจ้ะ ใส่แกงจืดหัวไชเท้า ถ้าหิมะลงแล้วจ้ะสิบ่ตาย แต่ถ้าเป็นน้ำแข็งปุ๊บนี่ เรียบ บ่เหลือ ตายเบิด เฮาสิค่อยมายามมันเรื่อยๆ ถ้ามันติดลบเนาะ เป็นน้ำแข็งเฮาก็สิยกผักแพวเข้าไปในบ้านจักกระถางหนึ่งก็พอ ยกไป เบิดบ่ไหวดอกจ้ะ มันเยอะ เฮาสิยกเอาไปไว้เฮ็ดแนวมัน กระถางเดียวก็พอ ก็คือสิเป็นกระถางนี่แหละจ้ะนี่ ต้มจืดหัวไชเท้าด้วยหมูเด้งจ้ะ ร้อนๆ ออกจากเตา บ่แม่นออกจากเตา ออกจากหม้อ อันนี้ก็เป็นผัดเปรี้ยวหวานเนาะจ้า ผัดเปรี้ยวหวานหมูเด้ง ก็อร่อยแบบง่ายๆ เหมือนเดิมเลยจ้ะ อันนี้ก็คือข้าวสวยร้อนๆ จ้ะ <laughs> ผู้ใดผู้ใดเขาก็กินข้าวกันทั้งนั้นนะเนาะจ้ะ ถ้าไม่มีข้าว มันก็ไม่อร่อย